สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับเรื่องดีชาแนลคลิปนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านสายโทแปดเหนือตำบลจันทเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกต้นไม้ป่าเอาไว้นะครับจำนวนหลายร้อยต้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าปลูกแบบทีๆนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าผลจากการปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับเป็นระยะเวลาหกปีนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนาะนะครับ ไม่ใช่ฝนปีที่แล้วนะฝนปีก่อนหน้านู้นอีกนะครับคุณผู้ชมครับก็ ปีนั้นนะครับผมมากับคุณยายผองตรีวิเศษนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนนะครับเป็นคนที่ลงมือปลูกต้นไม้นะครับเหล่านี้เอาไว้นะครับปีนี้นะครับผมขออนุญาตท่านมาถ่ายเพื่อติดตามนะครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นความแตกต่างนะครับระหว่างปีที่แล้วนะครับกับปีนี้ นะครับว่ามันมีความแตกต่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้นะครับท่านไม่สบายนะครับท่านไม่สามารถที่จะมาพูดคุยนะครับเดินชมพาชมได้เหมือนปีที่แล้วนะครับก็เลยนะครับขออนุญาตท่านมา ถ่ายนะครับนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบรับชมด้วยกันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับแถวฝั่งขวานี่จะเป็น ทิวแถวของต้นสักทองนะครับคุณผู้ชมครับสักทองเหล่านี้ก็โอ้โหยืนต้นนะครับ ตรงขึ้นไปนะครับอย่างสวยงามนะครับตอนนี้มันไม่ค่อยมีใบนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูแล้งมัน มันทิ้งใบของมันร่วงหล่นลงมานะครับให้ นะครับเพื่อลดการคายน้ำนะครับลำต้นก็ถือว่าสวยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ลำต้นเปลาตรงดีมากนะครับ แถวที่สองนะครับจะเป็นแถวของยางนานะครับที่สองที่สามที่สี่นี่ครับจะเป็นแถวของยางนานะครับแล้วก็อาจจะมีการแทรกสลับกับต้น นี่ครับ เขาเรียกว่าต้น น้อยนานะครับมีต้นน้อยนาด้วยนะครับแทรกอยู่นะครับ ช่วงปีแรกนะครับก็ออก ผลผลิตนะครับแต่ว่าหลังๆมานี่พอต้นไม้มันเริ่มโตขึ้นนะครับ ต้นน้อยนาก็อาจจะผลผลิตอาจจะลดน้อยลงนะครับ แต่ว่าในช่วงที่เราได้เก็บเกี่ยวเราก็ได้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ต้นไม้นะครับอายุหกปีนะครับได้เท่านี้นะครับไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะนี่ นะครับมือนี่โอบไม่รอบแล้วนะครับมือมือของเรานะครับกำกำไม่รอบไม่ใช่โอบไม่รอบโอบเนี่ยเป็นเรื่องของทั้งแขนเนาะอ่านะครับกำไม่รอบแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับคุณผู้ชมครับสังเกตดูดีๆนะครับท่านไม่ได้ปล่อยทิ้งนะนะครับเนี่ยกระเจียวทั้งนั้นเลยนะครับนี่ใบใบต้นกระเจียวทั้งนั้นถ้ามาในช่วงฤดูฝนนะครับฝนที่ผ่านมานี่ผม เสียดายอยู่ว่าผมไม่ได้มานะครับ นี่ครับมีต้นกระเจียวนะครับเกิดขึ้นมานะครับเยอะแยะเลยนะครับท่านเอามาปลูกนะครับ เก็บดอกกระเจียวก็เป็นว่าเล่นนะครับอีกสำคัญที่สุดสำคัญก็คือป่านี้นะครับเป็นป่าที่ให้เห็ดเยอะมาก วันนั้นคลิปนั้นที่ผมมาถ่ายนะครับ เดินไปเดินไปหนุนไปเจอเห็ดอยู่ฝั่งนู้นนะครับกับคุณยาย นะครับพากันเก็บเป็นที่สนุกสนานนะครับเก็บไม่พอนะครับแบ่งให้ผมกลับบ้านไปอีกนะครับคุณยายคุณยายผองนะครับอ่าเป็นคนที่มีน้ำใจดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ นี่ครับระยะห่างอาทีนี้นะครับหลายท่านนะครับเวลาปลูกต้นไม้ สนใจเรื่องระยะห่างนะครับระยะห่างนะครับจากต้นนี้นะครับไปหาต้นนั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับจากนี่มานี่นะครับอยู่ที่สองเมตรครึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเมตรครึ่งคูณสองเมตรครึ่ง ระยะนี้นะครับต้นไม้หกปีโตขนาดไหนนี่ครับอ่าดูได้เลยนะครับ ครับต้นสักทองนี่โอ้ต้นนี้ใหญ่นะครับ ต้นนี้สิใหญ่นะครับ ใหญ่และงามด้วยนะนะครับสีผิวเขานี่อุ้ยงามอย่างทองเลย นะครับมีปลวก ครับด้วยนะครับ ปลวกขึ้นมาสร้างนะครับ นี่ครับโอ้ยมันมันงามจริงครับคุณผู้ชมครับ สังเกตดูดีๆนะครับคุณยายท่านจะดูแลดีมากนะครับเรื่องของการตัดแต่งกิ่งเห็นไหมครับ กิ่งนี่ท่านจะตัดแต่งไปถึงนู่นเลยนะครับ เมื่อท่านมีอายุมากท่านไม่สามารถทำเองได้ท่านก็ให้จ้างคนมาตัดนะครับตัดแต่งกิ่งนะครับให้มันร่วงให้มันหล่นลงไปนะครับ นู่นนะครับทุกต้นเลยนะครับ อ่าทุกต้นเลยนะครับนอกจากต้นไม้ที่ท่านปลูกเอาไว้นะครับยังมีต้นไม้ที่เกิดเองในแถวกลางนี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต้นนี้หกต้นนู้นนะครับเป็นต้นไม้ที่เกิดเองนะครับคุณผู้ชม เป็นต้นไม้ที่เกิดเองนะครับ นี่ครับ ต้นกระถินนรงค์นะครับเห็นไหมครับนี่นรงค์ต้นสะเดานะครับสะเดาช่วงนี้ก็กำลังออกดอกเนาะ นะครับสวยสดงดงามนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมหนาเลยนะครับผมจะเขียนให้ดูใบไม้ นี่ นะครับหนามากเลยนะครับไม่ไม่แปลกใจนะครับที่ พื้นที่อย่างนี้นะครับจะมีเห็ดเกิดขึ้นมานะครับเพราะว่า ใบไม้นี่หนาทึบเลยนะครับนี่ โอ้โห ดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ มันย่อยสลายมันก็กลายเป็นปุ๋ยเลยนะครับ นี่เสียงเหยียบแต่ถ้าผมมาเดินหน้าฝนนี่นะครับ เสียงเหยียบมันจะไม่ดังดังหนักขนาดนี้นะครับมันจะนุ่มๆนะแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนเนาะนะครับ นะครับงามตามากครับคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าถ้าคนไหนที่อยากจะดูป่าสวยๆนะครับ ถ้าต้องการที่จะเห็นว่าอ่าป่านะครับ ปลูกหกปีแล้วมันสวยๆนี่มันสวยแบบไหนสวยขนาดไหนถ้าปลูกระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรคูณ สองจุดห้า เมตร ครับสามารถเอาคลิปนี้นะครับไปเป็นคำตอบนะครับให้กับหัวใจของท่านได้เลยนะครับว่ามันสวยขนาดไหนและมันดีขนาดไหนน่าชื่นน่าชมขนาดไหน ครับการปลูกป่าเหล่านี้นะครับให้ข้อดีกับ สิ่งแวดล้อมเรามากๆเลยนะครับ คนไหนที่ไม่ได้ปลูกป่านะครับก็ได้รับผลประโยชน์ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าลมหายใจนี่เรา เราใช้กันทั้งโลกนะครับ ที่ว่าลดโลกร้อนโลกโลกร้อนนะครับ มันใช้กันทั้งโลกนะครับหนึ่งคนปลูกนี่สามารถดูแลได้อีกหลายคนจะดีขนาดไหนถ้าเราช่วยกันปลูกนะครับ หลายหลายคนนะครับคนละไร่คนละ ต้นหนึ่งก็ยังได้เลยเนาะ อ่านะครับช่วยกันนะครับคุณยายของท่านนี่นะครับท่านมีพื้นที่ที่แบ่งให้ลูกให้หลานท่านก็ปลูกให้ลูกให้หลานนะครับในหลายพื้นที่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เป็นรูปธรรมมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกนะครับสองแปลงนะครับที่ท่านปลูกเอาไว้นะครับรับรองว่าดีเช่นกันนะครับดีเช่นกันอย่างแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้เป็นต้น ต้นพะยูงนะครับนี่ต้นพะยูงเล็กๆนะครับมันมันไม่โตนะครับ ไม่โตเท่าเพื่อน นะครับ นี่ครับ โอ้โห ดีงามมากๆเลยนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมง อ่าก็ถือว่านะครับ ยังไม่บ่ายอ่ายังไม่ค่ำมากนะครับ เวลากำลังดีนะครับผมก็ชอบออกมาถ่ายคลิปในช่วงเวลาบ่ายๆเช่นนี้แหละ นะครับถ้าตอนเช้านะครับก็ทำภารกิจทางบ้านเนาะนะครับ ตอนเที่ยงมันก็แดดร้อนเกินไปนะครับแต่ถ้าบ่ายสามมานี่นะครับต่อเนื่องมาถึงช่วงบ่ายสี่นี่แดดมันก็จะเริ่มอ่อนแล้วนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมคุณผู้ชมเชื่อผมไหมว่าวันนี้นะครับอยู่ข้างนอกนี่อากาศร้อนแต่ผมมาอยู่ข้างในนี่อากาศเย็นมากนะครับ ถ้ามีเปลเนาะคุณผู้ชมคูกนี่ ต้นนี้กับต้นนี้ไปเรื่อยๆนี่โอ้โหได้ได้พื้นที่นอนของคนเป็น หลายร้อยคนเลยนะครับคุณผู้ชมนี่บรรยากาศดีขนาดไหนคุณผู้ชมต้องมาดูเองนะครับ เย็นดีมากๆนะครับเย็นดีมากๆอันนี้เป็นต้นที่เกิดเองเนาะ กฐินนรงค์กฐินเทพานี่เป็นต้นไม้ที่โตเร็วนะครับเกิดเองนะครับ อ่าผลมันร่วงลงมานะครับมาตกตรงไหนมันเกิดขึ้นมานะครับมันก็ เติบโตของมันเองได้นะครับและโตเร็วด้วยนะครับใครที่ต้องการที่จะได้ไม้ไปใช้ประโยชน์เร็วๆนะครับแนะนำเลยนะครับต้นกระทุนกฐินนรงค์กับกฐินเทพา ต้นนี้นะครับนี่ โอ้โหมีปลวกขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้ ไม่มีตัวแล้วนะครับปลวกไม่มีตัวแล้วมีแต่มีแต่ร่องรอยของมันนะครับ ก็เรียกว่าอะไรเป็นดินมามามาโอบมาคลุมเอาไว้นะครับ นี่ครับ งามจริงครับคุณผู้ชมครับ เห็นแล้วประทับใจเลยนะครับส่วนใหญ่ต้นนี้จะเป็นต้นยางนานะครับแต่ว่าฝั่งนู้นก็จะมีต้นพะยูงมีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเดินดู รอบๆพื้นที่รอบๆบริเวณเลยนะครับให้ได้เห็นความงามกันจะๆนะครับได้ประทับใจไปด้วยกันนะครับ เห็นของดีๆงามๆนะครับก็อยากจะพาคุณผู้ชมได้ ได้ชื่นได้ชมกันนะครับนี่ ไอ้ที่นะครับมีการตัดแต่งกิ่งนะครับพอระยะเวลาผ่านไปนะครับเหล่านี้เนาะ เป็นร่องรอยที่เป็นกิ่งเก่ามันนะครับนี่ มันก็จะหุบนะครับกลายเป็น เรียบไปหมดเลยนะครับในอนาคตนี่ บริเวณนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมครับอันนี้เริ่มเริ่มรักษาแผลแล้วครับ เนื้อใหม่มันก็จะเพิ่มขึ้นมาดันดันดันมันก็จะกลายเป็น ต้นที่เหมือนกับว่าไม่มีร่องรอยของกิ่งที่จริงแล้วมันมีนะครับ อย่างตัวนี้เนาะนะครับพอเวลาผ่านไปตอนนี้มันก็จะผุนะครับ นะครับพอมันผุออกมานี่นะครับ ธรรมชาติของมันก็จะผุแล้วตรงนี้มันก็จะหุบขึ้นมานะครับเป็นลักษณะของเหมือนกับตานะครับแล้วมันก็จะเอาเยื่อต่างๆนะครับมาปิด ปิดรักษาเป็นต้นเป็นเนียนไปหมดเลยนะครับ ข้างล่างนี่เริ่มเนียนไปหมดแล้วใช่ไหมครับ ที่จริงเนี่ย มันตรงแถวนี้เนาะที่มันเป็นกิ่งมันก็จะมีกิ่งของมันอยู่แต่ตอนนี้ต้นนี้เนียนไปหมดแล้วนะครับ สีเขียวๆนี่นะครับเกิดจากการ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับฝนมันตกบ่อยนะครับก็จะมีนะครับพวกตระกูลลาตระกูลอะไรนะครับขึ้นมาเกาะบนต้นไม้นะครับไม่มีผลต่อความเติบโตของต้นไม้หรอกนะครับ มันก็เป็นเปลือกบริเวณนอกข้างในมันก็จะ เติบโตของมันปกตินะครับรากของมันก็จะออกมานะครับ เนี่ยคุณยายท่าน เอาเชื้อเห็ดมาลงด้วยนะครับปีที่แล้วเนี่ยที่ผมมาหาท่านนี่ท่านเอาเชื้อเห็ดละโงกมาลงนะครับ ผมก็ลืมถามท่านว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่าเห็ดออกเพราะว่าวันนั้นผมมามันก็ออกแล้วเนาะนะครับป่านี้มันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับโอ้โหนะครับ เก็บเห็ดไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ นะครับ อ่าผมผมสัมภาษณ์ท่านในคลิปนั้นว่าท่านท่านปลูกเอาไว้ทำไมด้วยความรักหรือยังไงนะครับ ท่านให้ข้อมูลมาว่าท่านท่านรักนะครับท่านชอบต้นไม้ นะครับแล้วก็ท่านอยากจะปลูกต้นไม้ต่างๆเหล่านี้นะครับให้เอาไว้ให้กับลูกให้กับหลานนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากนะครับเป็นคนที่มีหัวใจงามมาก นะครับก็กล่าวไปแล้วก็อยากจะกล่าวคำชื่นชมท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณคุณยายคำผองมากๆเลยนะครับที่มีมุมมองที่ดีต่อโลกนะครับอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับโลกของเรา นะครับอ่ะนะครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าปลูก ปลูกระยะทีๆนะครับเท่านี้นะครับระยะถี่ระยะห่างเท่านี้ต้นไม้มันจะโตนะครับขนาดไหนนะครับมันจะโตได้ ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับถึงเรื่องของอนาคตเลยนะครับ ระยะนี้ระยะหกปีนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับผมก็ว่ามันโตขึ้นอีกพอสมควรเลย นะครับ แต่ว่าถ้าระยะต่อไปนะครับสักสิบห้าปียี่สิบปีนะครับ ผมเชื่อว่านะครับต้นไม้เหล่านี้นะครับมันจะสูงนะครับสูงชะลูดขึ้นไปนะครับเหมือนที่ผมเคยไปเห็นที่ อ่าหลายๆที่ที่ผมเคยไปเห็นมานะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานีหรือแม้แต่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ผมได้เห็นในหลายๆที่ มันก็จะสูงขึ้นไปชะลูดขึ้นไปนะครับแต่ต้นมันก็จะไม่ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ อยากให้ดีนะครับต้องมีการตัดนะครับตัดต้นเว้นต้นก็ได้นะครับตัดตัดสางออกนะครับเอาต้นนะครับไปใช้ประโยชน์ก่อนนะครับต้นไหนที่พอใช้ประโยชน์ก่อนก็เอาไปใช้ประโยชน์ก่อน นะครับต้นไหนที่ทรงดีๆนะครับทรงสวยๆนะครับอยากจะรักษาไว้เราก็สามารถรักษาไว้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราอยากได้ต้นจำนวนมากๆนะครับสูงๆแล้วลิ้วขึ้นไปนะครับ เอาสักสี่สิบเมตรนะครับเราก็สามารถที่จะไหวไว้แบบนี้ก็ได้เช่นกัน นะครับไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่มาห้ามนะครับเป็นข้อจำกัดต้นไม้นี่มันเกิดในภูเขามันก็ เกิดแบบถี่ๆกันได้นะครับ ได้หมดนะครับพูดง่ายๆก็คือได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ใจเราจะชอบ แบบไหนสไตล์ไหนมากกว่ากันแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับก็จะมีการปลูกมาหมดเลยนะครับปลูกไอ้ดอกกระเจียวนะนี่ในใบกระเจียวนะครับ ขยันสับมาสับได้เลยนะครับขยันเก็บมาเก็บได้เลยนะครับนะ นะครับปลูกเราเราปลูกเราก็ได้นี่แหละนะครับนะ นะครับเป็นอยู่ในพื้นที่ของเราพื้นที่โฉนดของเราเนี่ยนะครับ ถ้าใครมาเก็บนะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปหวงไปไปว่าอ่าไปห้ามเขาได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นพื้นที่ของเรา เนาะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา ไปเก็บในพื้นที่สาธารณะนะครับใครใครเก็บ ได้ก่อนคนนั้นก็มีสิทธิ์ได้นะครับแต่ว่าถ้าในพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวนะครับ ใครปลูกนะครับในพื้นที่ของใครนะครับ คนนั้นก็จะเป็นเจ้าของสิทธิ์นั้นนะครับแต่เพียงผู้เดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นของคุณยายผองนะครับแต่เพียงผู้เดียวนะครับ แต่ว่าท่านจะให้ลูกให้หลานมาเก็บอันนั้นก็เป็นเป็นสิทธิ์ของลูกของหลานท่านเช่นกันนะครับ <laughs> นะครับเป็นญาติกันเนาะไม่มีปัญหานะครับ นะครับระยะการปลูกก็มามาถึงบริเวณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าหลังจากนั้นก็จะเป็นพื้นพื้นนาของท่านแล้วนะครับ พื้นนานะครับก็จะทำนานะครับถ้ามาตอน หน้าฝนนะครับก็จะเห็นข้าวสีเขียวนะครับสวยสดงดงามเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มาในหน้าแล้งนะครับเราก็จะได้เห็น นะครับ ตอสังแห้งๆนะครับ นี่ครับปลูกมาสุดถึงบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ตรงนี้ก็เป็นต้น ยูคาลิปตัสนะครับซึ่งก็ถูกตัดไปแล้วนะครับเพิ่งต้นใหม่เพิ่งเกิดมานะครับอันนี้จะเป็นต้นกระถินนรงค์นะครับต้นใหญ่มากต้นนี้เนาะ โอ้นะครับ นี่ครับบริเวณนี้แหละที่ผมเคยมาเก็บเห็ดกับคุณยายนะครับ เก็บเห็ดกันสนุกสนานเลยนะครับ มาเจอปุ๊บคุณยายบอกไปเอาไปเอาคู่มาไปเอาคู่มานะครับผมก็ไปเอาคู่มานะครับพูดแล้วก็มีความสุขนะครับ อ่าปีเถียแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มาในช่วงฤดูฝนอีกนะครับก็เลยไม่ได้เจอภาพนั้นนะครับปีนี้มาในช่วงฤดูแล้งนะครับอ่ามาดูทิวแถวนี้ครับคุณผู้ชมครับ เห็นแบบนี้นะครับเหมือนกับต้นไม้มันไม่มีใบนะครับ เหมือนกับต้นไม้มัน ตายนะครับที่จริงไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมครับมันไม่มีใบเฉยๆแต่มันไม่ตายนะครับมันคือต้นพะยูงนะครับซึ่งต้นพะยูงเนี่ยมันก็จะ สลัดใบของมันทิ้งนะครับในช่วงฤดูนี้นะครับ เดินไปนะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูเลยนะครับต้นพะยูงนี้ก็อายุหกปีเช่นกันนะครับ พะยูงนี่เป็นไม้ที่ถ้าเกิดว่าปลูกในพื้นที่ที่ไม่ได้ อ่า ไม่ได้แสงนะครับได้แสงน้อยๆแสงรำไรนะครับ ภาพก็จะเป็นแบบนี้แหละต้นมันก็จะไม่ค่อยโตค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ นี่หกปี ผมเจอด้วยตัวเองเหมือนกันนะครับผมไปปลูกในร่องยางพาราของผมนะครับต้นยางนาก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับแต่ต้นอันนี้มันก็เล็กเท่านี้แหละนะครับเท่านี้ก็มีจริงๆนะครับ เออนะครับแต่ว่ามันไม่ตายหรอกนะแต่ว่ามันไม่โตเฉยๆนะครับ ถ้าไปปลูกในพื้นที่ที่มีแดดนะครับมันสู้แดดสู้แล้งได้เป็นอย่างดีนะไอ้ไอ้ต้นพะยูงนี่นะนะครับเราก็สามารถที่จะปล่อยให้มันเติบเจริญเติบโตได้อย่างสวยงามอย่างเต็มที่นะครับ ครับ สิ่งดีๆนะครับ ของโลกของเรานะครับ สามารถ ทำได้นะครับสามารถสร้างขึ้นมาได้สามารถทำได้ด้วยตัวของเราเอง นะครับอยากจะให้นะครับชาวโลกนะครับคนที่มีพื้นที่นะครับ แบ่งจัดสรรพื้นที่ของท่านนะครับมาปลูกป่าไว้ด้วยนะครับช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือ เพื่อโลกใบใหญ่ของเรานะครับจะได้มีทรัพยากรนะครับ ที่ดีเช่นนี้นะครับ ให้ได้ ชาวโลกนะครับรวมไปถึงสรรพสัตว์ต่างๆนะครับได้ ได้รับสิ่งดีๆร่วมกันนะครับได้รับลมหายใจที่บริสุทธิ์นะครับโลกของเราก็จะไม่ไม่ร้อนนะครับ เย็นจริงครับคุณผู้ชมครับเย็นจริงๆเลยนะครับเข้ามาใน พื้นที่สวนแห่งนี้นะครับมีความสุขมากนะครับ มาดูโซนฝั่งนี้ครับ โซนฝั่งนี้เนี่ยคุณยายท่านปลูกมะพร้าวน้ำหอมไปด้วยนะ นะครับมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ ต้นกล้วยนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นต้นยางนานะครับอันนี้เอามาปลูกเพิ่มใหม่นะครับอายุสองปีนะครับ สองปีก็ได้ต้นเท่านี้นะครับ บางต้นก็ยังเล็กๆอยู่นะครับเหมือนกับปลูกได้ปีเดียวที่จริงก็ไม่ใช่นะครับปลูกได้สองปี นะครับ ปลูกใหม่นะครับ ต้นมะพร้าวก็สวยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับท่านก็จะปลูกยางยางพารานะครับ งามดีมากๆครับคุณผู้ชมครับ สีสันนะครับมองไปนี่โอ้โหขาวครับเนี่ยต้นนี้อย่างขาวเลยขาวนวลเนียนมากนะครับ สุดยอดนะครับ มีใบนะครับใบยางนาโอ้มันงามมาก ใบอ่อนๆนะครับสีออก น้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ ครับสวยสดงดงามจริงๆนะครับ นี่ครับ ความงามนะครับทางธรรมชาติความงามทาง ธรรมชาติที่เรียกว่าคน คนช่วยนะอันนี้คนช่วยนะครับแต่ถ้าเป็นธรรมชาติที่คนไม่ได้ช่วยก็คืออ่ามันเกิดเองนะครับปล่อยให้มันเติบโตนะครับมันก็งามไปอีกแบบนึงนะ นะครับแต่ถ้าคนมาช่วยนะครับมาจัดสรรของมันนะครับ ก็จะช่วยให้ต้นไม้นะครับมีระบบระเบียบนะครับมี อยากจะให้ต้นมันเกิดตรงไหนนะครับอยากจะให้เป็นยังไงนะครับเราสามารถจัดการได้ นะครับอยากจะได้ต้นอะไรบ้างนะครับสามารถจัดการได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่เรานะครับ งามครับคุณผู้ชมครับแปลงนี้นี่นะครับ อ่าเห็นคุณยายผมก็จะไปขอบคุณคุณยายอีกแหละนะครับขอบคุณอยู่สักหลายๆรอบเลยนะครับขอบคุณที่ทำสิ่งดีๆนะครับให้นะครับเราได้เห็นเป็นตัวอย่างว่าอ๋ออันนี้คือคือของดีนะนะครับเราสามารถเอาเป็นแบบอย่างได้ให้คนอื่นเขามาเอาอย่างได้นะครับ มะพร้าวนี่ก็สวยนะคุณผู้ชมนั่นเห็นไหมครับมะพร้าวน้ำหอมท่านก็ปลูกไว้ นะครับ แล้วนะครับ ไม่ได้มีน้ำเลยนะนะครับไม่ได้มีน้ำด้วยเห็นไหมครับ มันก็ยังงามนะคุณผู้ชม ปกติมะพร้าวนี่นะครับเป็นไม้ที่ต้องการน้ำมากๆเลยนะ นะครับ ผมปลูกไว้ข้างบ้านนะครับดินมันเป็นดินเหนียวเนาะนะครับมันก็เลยไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะครับยอดก็เหมือนกับเป็นสีแบบออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับเหมือนจะมีมอดมีแมงอะไรสักอย่างหนึ่งมามาเกาะมากัดนะครับ มะพร้าวนี่จะมีโรคมีภัยเยอะกว่าไม้ป่าไม้ป่านี่ นะครับ โรคภัยต่างๆก็จะมีมีน้อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าธรรมชาติมันเกิดเองมันโตเองอยู่แล้วเนาะไม้ป่าเนาะ นะครับแต่ว่าถ้านะครับ เรามาปลูกด้วยนี่โอ้โหเราดูแลด้วยนี่มันยิ่งจะเติบโตมันยิ่งจะ งดงามนะครับยิ่งจะดีนะครับอืม อ่ะอันนี้นะครับเป็นต้นแคนานะครับมีต้นแคนาด้วยโอ้ต้นนี้ตาย แคนาต้นนี้ตายแล้วนะครับ แต่ว่าต้นนี้นะครับยังไม่ตายนะครับใบสีเหลืองนะครับ ใบสีเหลืองเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฤดูแล้งเนาะ ถ้ามาช่วงฤดูฝนก็อาจจะเห็นสีเขียวๆนะครับ โซนปลูกใหม่ก็มีนะครับโซนปลูกเก่าก็มี นะครับสวยสดงดงามนะครับดูดี ตรงนี้จะมีต้นขนุนด้วยครับคุณผู้ชมครับปลูกไม้ผลแทรกไว้ใน ต้นไม้ป่านะครับก็สามารถให้ผลผลิตได้เช่นกันนะครับ เนี่ย ขนุนนะครับอืม เห็นไหม นะครับ ให้ผลนะคุณผู้ชมนะนะครับ ผลงามด้วยนะครับเหมือนจะเป็นพันธุ์ดีด้วยนะนี่ มีขนุนลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ ผสมกันไปเนาะ นะครับ อันนี้ต้นเล็กๆก็มีนะครับน่าจะมีต้นเก่าตายก็เลยเอาต้นยางนาต้นใหม่มามาแทรกนะครับ นะครับ อ่าอันนี้นะครับนี่คือ ความงามนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับ ก็สามารถทำตามได้นะครับมีปลูกข่าด้วยก็อยากสามารถปลูกข่าก็อยากปลูกก็ปลูกได้เช่นกันนะครับ ข่านะครับ ข่าหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ อ่าโอเคครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณนะครับเจ้าของสถานที่คุณยายผองตรีวิเศษนะครับอย่างสูงยิ่งนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ